ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ฟังอยู่นี้คือเสียงจาก ทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ แฟนรายการหลายท่าน รับฟังกันมาตั้งแต่ยุค เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม จนกระทั่งชมรายการทีวี จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ทำทีวีแล้วมาออกสื่อโซเชียลมีเดียในหลายแพลตฟอร์มท่านก็ติดตามรับฟัง นะช่องของ ผมก็จะมีอยู่สามช่อง ช่องที่หนึ่งก็คือบ้วน Channel บี ยู เอ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล นะฮะช่องที่สองก็คือช่องอาจารย์บ้วน นะครับช่องอาจารย์บ้วนก็จะนำเสนอรายการทิดบ้วนชวนคุยที่โยกมาจากทีวีแล้วก็ มีรายการข้อคิดทิดบ้วน รายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการสั้นๆนะฮะ แล้วก็ทาง บ้วน Channel ก็จะมี ทิดบ้วนชวนคุยที่เราคุยกันเนี่ยเป็นคลิปเสียง จันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็ไลฟ์สด วันจันทร์กับวันศุกร์เวลาทุ่มครึ่ง วันจันทร์ก็รายการคลินิกเกษตรวันศุกร์ก็ศุกร์กับสหายเกษตร นะครับแล้วก็ทาง Facebook แล้วก็ TikTok แล้วเราก็นำมาลง YouTube ให้ท่านได้ติดตามรับชมกันในภายหลังต่อไป วันนี้จะตอบปัญหาแฟนรายการที่ แนะนำมา ว่าอาจารย์ครับ อยากให้อาจารย์ช่วยพูดคุยให้ฟังหน่อยว่า ปัญหาการเกษตร ในช่วงฤดูฝนนี่ จะต้อง อา ระมัดระวัง หรือต้องดูแลรักษาพืชผลของเราอย่างไงบ้าง แหมอันนี้ก็ต้องชมเชยว่า เป็นคำถามที่ ดีมาก นะเพราะว่ามันเข้ากับสมัย คือพูดเรื่องเกษตรเนี่ยบางทีถ้ามันไม่ตรงกับฤดูกาลเนี่ยมันก็ฟังดูแม่งๆแต่เดี๋ยวนี้เราฟังเมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้ว ถ้ายิ่งสมัยยุคผมจัดวิทยุ เอ เอ็ม สมัยก่อนเนี่ยนะครับ นะอันนั้น ถ้าบันทึกรายการแล้วมันผิดฤดูกาลเนี่ยโอ้โหคนฟังก็ดูว่าเอ๊ะไอ้นี่ตลกแฮะ นะครับอ้าวปัญหาการเกษตรในฤดูฝน ที่เราจะประสบปัญหานะครับ สิ่งแรก เราต้องเข้าใจว่า โลกกำลังป่วย ป่วยหนัก ป่วยหนักเพราะอะไรครับนี่ฮาวาย ผมเคยไปนะฮาวายเนี่ย ไปยืนอยู่บนยอดเขาเขาบอกว่าไอเนี่ย มันเป็นปากป่องภูเขาไฟ แล้วมันก็พร้อมที่จะประทุขึ้นมาในล่าสุด ภูเขาไฟ ที่ฮาวายก็ระเบิด พุ่งขึ้นมาตั้งโอ้โห นะเขาว่าสูงขนาดหอไอเฟลเลยทีเดียว หอไอเฟลก็เคยไปยืนอยู่ข้างหน้าไม่เคยขึ้นหรอก นะครับเมื่อครั้งไปฝรั่งเศส อ้าว คราวนี้ นอกจากภูเขาไฟ ไฟป่า บ้านเราก็เจอช่วงแล้ง นะ เอาสหรัฐอเมริกา ก็เจอพายุทอร์นาโดกวาดทีนึงเนี่ย บ้านช่องห้องหอเสียหายตั้ง ห้าพัน หลัง นะครับเรียกว่าไม่มีที่อยู่กันละ นะนี่ทอร์นาโด นะครับน้ำท่วม ฝนแล้ง เป็นสิ่งที่เจอเสมออย่างบ้านเราเนี่ยพอเข้าสู่ฤดูฝน น้ำก็จะท่วม อย่าง ที่เราคุมไม่ได้อย่างแม่สายเชียงรายอย่างเงี้ย เห็นไหมสายลมจอยที่ก็อยู่ที่ต่ำอยู่แล้ว นะน้ำมาก็เรียกว่าก็เจอ แต่ก็เจ้าหน้าที่ก็พยายามเต็มที่อันนี้เราต้องให้กำลังใจกัน อย่าเอาแต่ด่าทอกันคนไทยก็ต้องรู้จักช่วยตัวเองด้วย นะครับจะไปรอความช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างเดียวไม่ได้เราช่วยตัวเองได้แค่ไหนทำไปก่อน เพราะฉะนั้นปัญหาน้ำท่วม คือแล้วก็ผมก็มักจะพูดเสมอว่า ถ้าน้ำล้นผิวดิน มันก็จะกวาด เอาหน้าดินของเราเนี่ย ความอุดมสมบูรณ์อินทรีย์วัตถุออกไปหมด นั้นผมถึงบอกว่า ไอ้หน้าหน้าฝนนี่สิ่งที่เราต้องเตรียมมันตั้งแต่หน้าแล้ง คือเราต้องมีบ่อ เก็บกักน้ำ ไอ้ตรงไหนที่เป็นที่ดอนเอาน้ำไหลมาเก็บไว้ แล้วก็รอบ สวนนี่ควรจะมีคูระบายน้ำ แล้วก็ไปรวมกันบ่อสุดท้ายที่ที่ผมเรียกว่าบ่อดักดิน หรือจะเรียกว่าบ่อดักปุ๋ย หรือจะเรียกว่าบ่อรองรับน้ำรอการระบาย ไปได้เฉพาะน้ำไอ้ปุ๋ยดินตะกอนก็ตกอยู่ตรงนั้นเราก็ไปลอกเอากลับมาใช้ได้ และน้ำก็จะต้องเมื่อเข้ามาในสวนได้มันต้องออกได้ ทีนี้ถ้าฝนถ้าพูดถึงว่าน้ำมันท่วมล้นผิวดิน นะถ้าอย่างไม้ใหญ่มันอยู่ได้แต่ไม้เล็กไอ้ผักเล็กๆน้อยๆมันก็อยู่ไม่ได้นี่เราก็รู้กันอยู่นะครับเราก็ต้องเร่งระบาย นะระบายออกไป ถ้าน้ำมันหมุน น้ำมันไหลไม่เป็นไร เพราะว่ามันมีออกซิเจน แต่อย่าปล่อยให้น้ำมันขังเป็นแอ่งเป็นหลุมอะไรไม่ได้ เพราะถ้าน้ำไหล มีออกซิเจน แต่ถ้าน้ำนิ่ง นานไปมันจะกลายเป็นน้ำเน่า นะครับเนี่ยและพอมันเน่า มันก็จะขังน้ำยุงก็มาอีกแล้วนี่มันก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นปัญหาการเกษตรในฤดูฝนลำดับแรกคือน้ำท่วม บางคนบอกว่าสบายเลยอาจารย์บ้านผมน้ำไม่ท่วม นะ อันนั้นเข้าใจผิดบางคน เห็นว่าน้ำไม่ล้นผิวดินนึกว่าน้ำไม่ท่วม แต่พอไปดูในร่องไปดูในสวน นะช่ำน้ำครับ นะ ช่ำน้ำแฉะ เพราะจัดระบบระบายน้ำไม่ดี ถ้าเป็นสวนไม้ผลเดี๋ยวนี้ ยังไงก็ต้องเตรียมแปลงให้มันนูนๆหลังเต่า และก็ระหว่างทรงพุ่ม มันต้องมีร่องระบายน้ำ ถ้าปลูกพืชผักขนาดเล็ก เราก็ต้องยกร่อง สูงขึ้นมาแล้วก็มีร่อง ระบายน้ำ ถ้าในยามปกติเรา ปล่อยน้ำเข้าเข้าร่อง แต่ว่าถ้าน้ำมาเยอะมันก็ระบายร่องออกไป โดยเฉพาะถ้าเผื่อท่านปลูกพืช ที่มันไม่ชอบน้ำขังแช่ ไม่กี่วันมันก็ตายแล้ว อย่างมะละกอเนี่ย นะถ้าที่เราลุ่มเราก็ต้องยกร่องสูงหน่อย แต่ถ้าที่เราอยู่ที่ดอนเราก็ต้องทำแปลง นูนหลังเต่า แล้วก็จัดระบบระบายน้ำให้ดีเพราะความหมายในทางการเกษตรคือถ้า ราก แช่น้ำ เราเรียกว่า น้ำท่วมแล้ว ถึงแม้จะไม่ล้นผิวดินนะแต่ว่ารากมันแช่อยู่กับน้ำนะครับอย่างนี้ก็แปลว่าเราประสบภัยน้ำท่วมแล้วนี่ อันนี้ประการหนึ่ง คราวนี้พอฝนตกลงมา ทุกวัน ความชื้นมันก็เกิด ความแฉะมันก็มี งั้นพี่น้องครับ สิ่งที่จะต้องกลัวต่อไป นะฮะโดยเฉพาะคนที่ปลูกไม้ผล ที่มันมีเชื้อโรคเชื้อราทางดิน คนปลูกทุเรียน มีโรครากเน่าโคนเน่า คนปลูกส้ม นะฮะ ส้ม หรือจะเป็นพืชตระกูลส้มทั้งหลาย ก็จะเป็นโรครากเน่าโคนเน่า ซึ่ง เชื้อเดียวกันแต่คนละสปีชีส์ ถ้าเป็นทุเรียนไฟทอปธอราพามิโวลา แต่ถ้าเป็นส้ม เป็นไฟทอปธอราพาราซิติกาเนี่ยคนละสปีชีส์ เพราะฉะนั้นพอฝนมันตกลงมาแล้วคืนเราไปปล่อยให้ต้นหนึ่งมันเป็นเนี่ย น้ำมันพาเอาเชื้อจากไอ้ต้นที่เป็นน่ะ จากต้นน้ำน่ะไปทั่วหมดเลยครับ ในอดีตสวนส้มดังๆนะเพชรบูรณ์ ที่เขาปลูกอยู่บนเขา มันก็เจอปัญหานี้ เพราะว่าน้ำมันไอเชื้อไฟทอปธอราเนี่ยมันไปกับน้ำได้ นะมันไปกับน้ำได้นะครับโดยทางน้ำแล้วก็ดินครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องหมั่นสำรวจ ดูลำต้นดูโคนต้น เออถ้าเห็นมันเริ่มมีอาการ เอ๊ะ ทำไมมันเริ่มเปื่อยๆเริ่มผุๆอย่างนี้ รีบจัดการเลยครับ สารป้องกันกำจัดเชื้อรา ถ้าถ้าเรารู้ยิ่งรู้ว่าเชื้อตัวไหน อ่าอย่างถ้าเป็นไฟทอปธอราเราก็เอาอะโครแบท มาราดรถ นะครับเพื่อกำจัดเชื้อ นะฮะแล้วก็ถ้าเป็น เชื้อราทั่วไปมีตั้งหลายชนิด เราก็อาจจะมีเทรนนิวเข้ามาช่วย นะแต่ถ้าเผื่อว่าบางคนเขามีจุลินทรีย์ นะเขาก็เอาไปขอกรมพัฒนาที่ดินมานะครับพอดสิบสี่ หรือจะเป็นซุปเปอร์พอดสาม เอามาใช้ นะครับแล้วเราก็ เอามาคลุกเคล้าเข้ากับดิน เพราะฉะนั้นความชื้นแฉะ อันนี้น่ากลัวแฉะนี่ยิ่งขาดอากาศด้วยเพราะฉะนั้นมันมีความชื้นต่อเนื่องเราต้องสำรวจเนี่ย ว่าไอ้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ย มันมีโรค ที่เกิดกับระบบรากด้วยหรือไม่ เห็นไหม ทีนี้พอฝนมันตกทุกวัน ตกชอชอแช่แช่งั้นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่า ถ้าเราทำเกษตร แล้วฟ้าปิด คำว่าฟ้าปิดหมายความว่าไง หมายความว่าตั้งแต่เช้าตื่นมาเนี่ย นะไม่มีแสงเลย ทั้งวัน ครึมมืดครึมอึมครึมอยู่งั้นนะ แล้วแถมมีฝนโปรยปลายเป็นฝอยละออง เหมือนอย่างกับใครจะฉีดใครจะรีดผ้าพรมน้ำกันทั้งวันอย่างนั้นแหละ ไอ้อย่างนี้โอ้โหเชื้อราชอบมาก นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เร่งสำรวจ ลำต้น มีอาการยางไหลไหม เออถ้าเริ่มมีอาการยางไหลตามลำต้นจะเป็นส้มเป็นมะม่วง นะอย่างนี้ เราก็อาจจะต้องดูวันไหนฟ้าเปิด นะครับเราเอาสาร ป้องกันกำจัดเชื้อรา นะผสมน้ำ แล้วเราก็แปรงทาสีนะครับ ทาลำต้นเลย ทาลำต้น ทาตำกิ่ง โดยเน้น การทาที่ จุดที่มีบาดแผล นะมีอาการยางไหลซะก่อน แต่จุดอื่นๆก็อันนี้ถ้าใช้แปรงคนละอันก็ดี นะครับเราก็ต้องทาไว้ให้ทั่ว นะครับอันนี้ก็จะเป็นการป้องกันนี่จะว่าด้วยเรื่องลำต้น แต่ถ้าเป็นอย่างกรณีพืชผัก เราต้องดูว่าผักที่เราปลูก นะมันอ่อนแอ ต่อ เชื้อราในดินไหม อย่างเอาอย่างกล้วย คนปลูกกล้วยเนี่ยถ้าปล่อยหน้าฝนทรงพุ่มทึบ อับทึบ หน่อเยอะใบมาก การระบายอากาศไม่ดี เราก็จะเห็นใบกล้วยเราจะเหลือง เหลืองใบล่างขึ้นไปใบบน ที่ชาวบ้านเรียกว่าโรคตายพลาย ก็คือโรค Fusarium wilt มันก็เกิดจากเชื้อ Fusarium oxysporum ที่เข้าไปทำลายแล้วก็ไปอุดตัน ท่อน้ำเลี้ยง ก็ทำให้ต้นนั้นส่งน้ำขึ้นไปเลี้ยงใบไม่ได้ นี่ แล้วพอเป็นแล้วไอ้กอนั้นไม่ต้องไปรักษาแล้วไอ้โรคพันนี้นะครับ กำจัดอย่างเดียว กำจัดอย่าให้เป็นแหล่งแพร่เชื้อต่อไป ถ้าปลูกอย่างมะเขือเทศ ถ้าชุ่มชุ่มแฉะแฉะช้ำช้ำอยู่อย่างนี้ แล้วเห็นเริ่มต้นเหี่ยว อันนี้ก็จะมีได้ทั้งเหี่ยวจากเชื้อราหรือเหี่ยวจากแบคทีเรีย ดูยังไงครับ ก็ถ้าเหี่ยวจากเชื้อราเนี่ยใบมันจะต้องเหลือง นะฮะใบมันจะเหลืองเพราะว่า เชื้อฟิวซาเรียมมันไปอุดตันท่อน้ำเลี้ยง แต่ถ้ามันยังเหี่ยว นะต้นเหี่ยวแต่ใบมันเขียวๆเนี่ยอย่างนี้จะเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย มะเขือเทศ พืชตระกูลแตง ที่เขาเรียกว่าโรคเถาเหี่ยว จะเป็นฟักทองแตงโมแตงกวาแตงร้านอะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นพืชตระกูลแตงอะไรกัน โรคเหี่ยวก็จะเกิดได้ง่ายมาก นะในช่วงฤดูฝนนี้ มันถ้าเป็นอย่างพืชพวกนี้ มันเป็นพืชล้มลุกที่เราเดี๋ยวเราปลูกใหม่ เราก็ต้องถก ถกเถาทิ้งเลยครับ นะฮะถกเถาทิ้ง แล้วตรงโคนกอเถานั้นนะ เราก็ต้องเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อราเนี่ยไปราดรด บริเวณนั้นไว้ไม่ให้เชื้อมันแพร่ต่อไป เพราะฉะนั้น เป็นเกษตรกรในยุคปัจจุบันเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ย มันควรจะทำเตาเผาพืช เราไปถกมาถ้าเราไปทิ้งข้างแปลงเราไปทิ้งเรี่ยราดไอ้เชื้อมันก็แพร่ระบาดอยู่ดี เราก็ไปใส่ เตาเผาพืช อาจจะเป็นรองซีเมนต์ใหญ่ๆแล้วมีฝาปิดไว้ เอาไปทิ้งไว้เอาไปใส่ไว้ตรงนั้นก่อน นะฮะแล้วก็นานทีเราก็เผาสักงวดหนึ่ง นะครับอย่างนี้ก็ ถือว่าเราเผาตามความจำเป็น นะครับนี่ก็คือเรื่องของโรค ต้นเหี่ยว นะฮะที่เกิดในหลายพืช กรณีของ คนปลูกถั่วลิสง จะเห็นเลยครับว่าโคนเนี่ย จะเน่าเปื่อยๆเพราะความชื้นมันเยอะ นี่ก็เชื้อหนึ่ง ก็เรียกโรคโคนเน่าเชื้อ Sclerotium rolfsii นะครับหรือ อย่างกรณีของ คนที่เขาปลูก พืชอื่นๆอย่างพริก พริกนี่บางทีก็ หน้าฝนเนี่ยเหี่ยวเลยครับ ไปดูที่โคนต้นโคนต้นก็จะเปื่อยๆและเส้นใยเนี่ยจะเห็นมันหยาบ เหมือนอย่างกับขยุ่มสำลีเลยครับ แล้วมันจะอัดตัวเป็นเม็ดกลมสีขาวแล้วก็เป็นเม็ดกลมสีน้ำตาล อันนี้ เวลาเห็นไม่ใช่ไปถอนต้นพริกแล้วก็เหวี่ยงทิ้งปู้ไปอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ดินที่มันกระจายตัวไปนั้นก็มีเชื้อรา นะเพราะฉะนั้น นี่ก็ขอให้ ระมัดระวัง นะครับแต่ผมจะยัง ไม่พูดถึงปัญหาที่เกิดกับ ทางใบ ของพืช นะครับท่านผู้ฟัง ฟังมาถึงตรงนี้ ก็ลองจินตนาการดูสิ หรือว่าถ้าพืชไหนที่ทิดบ้วนบางมา ยังไม่ได้ไปแตะถึงเอาตัวอย่างเช่นถั่วฝักยาว หน้านี้ ปลูกถั่วฝักยาวหน้านี้ก็บางคนบอกเอ๊ะจานเถามันเหลืองไปทั้งเถาเลยนะ เหมือนกันครับ เป็นเชื้อตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นในฤดูฝนนี่ คนที่เขา เอาจุลินทรีย์ มาใช้ ไปขอกรมพัฒนาที่ดินอย่างซูเปอร์พอดอสาม นะหรือจะเป็น พอดอสิบสี่ก็ได้ นะครับบางคนเขาก็เอามาคลุกเคล้ากับดิน นะเหมือนปล่อยแถวตำรวจ ออกไปควบคุม นะฮะแล้ว เชื้อเหล่านี้ก็จะคอยควบคุม เชื้อราฟิซาเรียมแล้วก็ราอีกหลายชนิดที่มันหลบซ่อนอาศัยอยู่ในดิน นะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องเกษตรกรที่จะปลูกพืชแต่ละชนิดเนี่ย มันก็มีหลักง่ายๆว่าลำดับแรก รากมันลึกไหม เออถ้ารากลึก เราก็ต้องเตรียมดิน ลึกหน่อย นะฮะ แล้วก็มันเปราะน้ำไหม มันอ่อนแอต่อโรคน้ำท่วมไหมไอ้อย่างนี้ยกล่อง สูง สักหน่อย นะฮะแล้วก็ต้องดูภูมิประเทศบ้านเราด้วย ว่าน้ำมันมาจากไหน ถ้ามันมาจากน้ำป่ามันไหลมาแรงมากไอ้อย่างนี้อย่าไปเสียดายที่นะ ร่องระบายน้ำต้องกว้างครับ ผมดูชาวบ้านเขาปลูกมันสำปะหลัง ถ้าปลูกก็แถวเมืองกาญอย่างเงี้ย นะก็ยกร่องขึ้นมา แล้วระหว่างร่องต่อร่องเนี่ย เขาจะมีร่องระบายน้ำ กว้างเป็นเมตรเลยครับ เพราะเวลาน้ำป่า น้ำเขามาเนี่ยมันมารุนแรงมาก เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องนี้นี่เขาบอกว่า นอกจากมีความรู้ดีแล้วเนี่ยมันยังต้องอาศัยศิลปะ ในการทำของเกษตรกรในแต่ละ พื้นที่ด้วย เพราะฉะนั้นพอเราจะปลูกพืชอะไร เราต้องรู้ธรรมชาติของพืชชนิดนั้น เมื่อรู้ธรรมชาติเราต้องรู้ล่วงหน้า ว่าตั้งแต่มันเกิดต้นเล็กๆไปจนกระทั่งจะเก็บเกี่ยวเนี่ย มันมีแมลงตัวไหนที่สำคัญต้องศึกษาไว้เลย นะโรคอะไรบ้างที่เป็นตั้งแต่เมล็ดงอกไปจนกระทั่งถึงต้นโต ถ้าท่านไม่เข้าใจ ท่านถามมาครับท่านปลูกพืชอะไรอยู่ นะถามมาที่ไหน ถามมาที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ แต่ถ้าบางคนยังถนัดเขียนจดหมาย ก็เขียนมาที่ ทิดบ้วนบางประมะ ตู้ปนสิบสอง กำแพงแสนนครปฐม เจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ และนี่ก็คือปัญหาของท่านในวันนี้ยังไม่จบนะครับ ปัญหาการเกษตรในฤดูฝนเราต้องต่อเนื่องกันอีกสักตอนหนึ่ง นะฮะอ่าถ้าท่านชอบ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ นะและใครยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามให้ด้วยแต่คนที่เคยกดติดตามแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะครับแล้วก็ เราจะได้ติดตามรับฟังรายการกันต่อไปและท่านมีอะไรที่จะแนะนำให้ผมพูดถึงเรื่องอะไรก็บอกกล่าวกันมาได้นะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทางบ้วน Channel วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทางบ้วน Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยัง ฟังวิทยุ เอ เอ็ม เราก็จะมีที่สทรสี่จันทบุรีคลื่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ เอ เอ็ม นะฮะสวพพิษณุโลก นะคลื่นหนึ่งสี่สองสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการหนึ่งชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง อ่า YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทางบ้วน Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมา ใช้ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ต้องเติม แอท ด้วยนะฮะ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร